สวัสดีค่ะ พบกับพระฟ้าพระบ้านกันเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับช่องของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ขอกดพร้อมรับนะคะ ส่วนพี่ๆที่สะดวกโอน ก็มีส่วนลดเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทั้งหมด สามสิบสอง รายการ เปิดในราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการเลยนะคะ วันนี้พี่ๆท่านใดที่เปิดมารับชม ถ้ายังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องของเราก็เป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะ มีหลากหลายมากมายเลยนะคะ พี่ๆสามารถเปิดย้อนดูในช่องของแม่ค้าได้เลยค่ะ อี พี ไหนที่ถูกใจยังไงนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ แอดไลน์หรือ อ่าโทรมาได้ที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะ แอดไลน์ที่พระฟ้าหนึ่งสองสาม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดสี่สามหกสองสองสี่เก้าศูนย์ ค่ะ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะ แม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้จ้ะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า เปิดในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกรายการค่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยค่ะ เริ่มที่พระสมเด็จเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พระสมเด็จทั้งหมดนะคะ สิบสอง รายการนะคะ เวลาแจ้งปิดค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆเริ่มที่หมายเลขหนึ่งจ้ะ สองร้อยห้าสิบ ทุกรายการนะคะ วันนี้ช่วงนี้แม่ค้ามามาหายหายก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าบางวันก็ติดธุระบางวันแม่ค้าก็ หาพระไม่ได้เลยจริงๆนะคะ พี่ๆก็เลย อ่าหายไปบ้าง แต่ว่าไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ยังอยู่กับพี่ๆนะคะ รับประกันกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปช่องของแม่ค้าเนาะ บางทีแม่ค้าหยุดอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้ลงวันไหน ถ้าลงพี่ๆก็จะได้ทราบเนาะ รายการที่หนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เปิดที่ สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สอง สะดวกโอนไม่ส่วนลดเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆวันนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ สำหรับ อี พี นี้ สามสิบสอง รายการนะคะ ถูกใจรายการไหนก็อย่าลืมนะคะ แอดไลน์หาแม่ค้านะจ๊ะ หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ พี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถจะโทรมาสอบถามได้เลย ส่วนพี่ๆที่แอดไลน์ได้นะคะ ก็ถ้าไม่สะดวกที่จะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ก็กดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะ แม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ หมายเลขสองนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสาม สองร้อยห้าสิบ ทุกรายการนะคะ พี่ๆวันนี้ ด้านหลังนะคะ รายการที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆที่เอ่อเข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้านะคะถ้าแม่ค้าส่องและพี่ๆดูไม่ทันนะคะสามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ ด้านหลังนะ หมายเลขห้าค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะวันนี้สองร้อยห้าสิบทุกรายการค่ะพี่ๆต่อไปหมายเลขหกค่ะ หกนะคะด้านหลังข้างๆนะคะ ด้านหลัง หมายเลขหกค่ะ รายการต่อมานะคะหมายเลขเจ็ดค่ะ ขอบนะคะด้านหลัง หมายเลขที่เจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขที่แปดค่ะ ขอบค่ะด้านหลัง หมายเลขแปดนะคะ ต่อมาค่ะหมายเลขเก้าค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่เก้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆวันนี้ทุกรายการค่ะ หมายเลขสิบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่สิบค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ขอบ ด้านหลังค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสอง หมายเลขสิบสองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท รายการต่อมาหมายเลขที่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ น่ารักนะคะ หมายเลขที่สิบสามนะคะ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นนางกวักนะคะ เป็นนางกวักค่ะ หลวงพ่อเต๋นะคะ นางกวักห้อยคอนะคะ หลวงพ่อเต๋ค่ะ นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะคะ พี่ๆ มีฝังตะกรุดด้วยนะจ๊ะ หนึ่งดอกด้านหน้านี่นะคะ นี่นะ อ่า ส่องไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าแม่ค้าก็จะพยายามส่องให้เห็นนะคะ เนื่องจากว่า กล่องเป็นฝ้าเยอะไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีฝังตะกรุดตรงนี้นะคะ พี่ๆสังเกตดูให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ พอดีกระจกเป็นฝ้าเก่านิดนึงนะคะ พี่ๆก็เลยมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ เนี่ยด้านหลัง เป็นตะกรุดหลวงพ่อคูณนะคะ ขออภัย เป็นขออภัยนะคะ สมเด็จหลวงพ่อคูณฝังตะกรุดนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกเป็นพระซุ้มก่อค่ะ ข้างๆนะ หมายเลขที่สิบหกค่ะ พระซุ้มก่อนะคะ ต่อไปหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาพิมพ์ชะลูดค่ะพี่ๆ ไม่ทราบที่นะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดก็เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่ หลวง หลวงปู่นะ เฮียงนะคะ นะคะ อ่าน คือออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ วัดป่าค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ เป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ หมายเลขที่สิบแปดนะคะ หมายเลขที่สิบแปดค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พี่ๆ สองหน้าแบบนี้จ้ะ ไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆ หมายเลขที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อย หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านสวยมากค่ะ พี่ๆ สวยมากๆค่ะ วันนี้ถูกใจรายการไหนนะคะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆ หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ที่ภาพฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ หรือพี่ๆสะดวกจะกดลิงก์ก็ได้นะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะ สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระร่วงนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ พระร่วงเนื้อผงนะคะพี่ๆนี่ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นนะคะ วัดตาลกงค่ะ พศสองห้าสี่เจ็ดนะคะ ที่เหรียญมีรอยจานแบบนี้นะคะ ขอบเหรียญนะคะ ด้านหลัง สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการค่ะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มีเสียงเอฟเฟกต์อีกแล้ว ต่อมารายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็น อ่า หลวงพ่อคูณนะคะ เลี่ยมพลาสติกและเช่นกันจ้ะพี่ๆด้านหลังวัดบ้านไร่นะคะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะคะ มีกิ่งดังนะคะพี่ๆเนี่ยหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นนางพญานะคะ กุวังมะสะนะคะ เนื้อสีดำนะคะพี่ๆ ด้านหลัง หมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ๆหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะ ด้านหลังค่ะ อ๋อนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ดูแล้วก็พิจารณาให้ดีค่ะ พี่ๆชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะ แอดไลน์ฝากแอดไลน์ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆที่สะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์ขอขอภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชมแล้วอ่า อยากจะ เข้ามาดูพระอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เนื้อชินสนิมแดงจ้ะ ด้านหลัง หมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ พระมเหสวนนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นพระอุปคุตค่ะ ก้นหอยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ นะคะ เป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้สองร้อยห้าสิบทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆ รายการที่สามสิบค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นไม้นะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ เขียนรุ่น เฮงเฮงนะคะ ห้าห้าห้าจ้ะ เนี่ยค่ะ รุ่นเฮงเฮงนะคะ หมายเลขที่สามสิบ ต่อไปหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเก่านิดนึงนะคะส่องไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้นะจ๊ะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณค่ะรายการที่สามสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบอ่ะมาอีกแผ่นใหญ่ มาอีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนี่ นะเป็นแผ่นปั๊มนะคะ รายการนี้ไม่ต้องส่องก็ได้เนาะพี่ๆหรือว่าต้องส่องอ่ะดูเนื้อนิดนึง นี่นะ เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อคูณค่ะนี่รายการที่สามสิบสองนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สามสิบสองโอ้ยขออภัยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้าสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อาผ่านไปหนึ่ง อี พี นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบห้าค่ะพี่ๆสองร้อยห้าสิบทุกรายการพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะก็ add ไลน์หาแม่ค้าหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะจ๊ะหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะพี่ๆสามารถ add ไลน์หาแม่ค้าโดยตรงค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแม่ค้าอาจจะมามาหายหายต้องขออภัยนิดนึงนะคะแต่ไม่ไปไหนค่ะแม่ค้าก็จะกลับมาเอาผ้าสวยๆมาให้พี่ๆได้ดูนะคะแม่ค้าก็กราบขอบพระคุณสำหรับพี่ๆที่กดติดตามมาใหม่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ